สวัสดีครับวันนี้อยู่กับนัดพันไม้นะครับ วันนี้เราจะมาดูต้นมะเขือเทศกันนะครับ มันสวยช่างสวยมากๆเลยนะครับมันเป็นมะเขือเทศลูกเล็กนะครับเออมันมีสีแดงนะครับ เออเรามาดูเลยครับ มีหลายต้นสวยมากเลยนะครับ ดูสิครับนี่มันสวยมากเลยมันมีดอกสีเหลืองด้วยนะครับ ลำต้นมันอ่อนมากๆเลยนะครับ เราก็เลยต้องยุงกับเชือกนี้ไว้นะครับ ครับเออเราปลูกไว้ประมาณยี่สิบกว่าต้นนะครับ ดูเลยครับข้างหลังยี่สิบกว่าต้น
A few moments later.
เห็นไหมนะครับ มันสวยมากเลยครับ เอ่อเดี๋ยวผมจะโชว์ภาพให้ทุกคนดูนะครับ
D J Santuy.
วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ